ที่เกิดภาวะเงินเฟอ้อที่ปรับตัวข,ขึ้นหน,น่่ยต่อเนื่องที่เหลือเนี่ยจะจักวันไหนยังไงบ้างเนี่ต้องรีบสื่อสารออกไปเพราะว่าถ้าคนไม่ทราบก็จะเสียแอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกอบการในส่วนของโอท็อปของจังหวัดเอง ก็สำหรับในช่วงนี้นะคะต้องขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับทานผู้าราราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านสำรวยเกตุกุลค่ะทางรองผู้าราราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านอนุรักษท์ทองประสมจิตค่ะทางวัฒนธรรมจังหวัดศรีระสะเกษทางพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านวริศรา,าโสภ เป็นเจ้าภาพนะคะในเรื่องของสถานที่และก็เรามปจะถึงค่ะต้อนรับนะคะท่านรองประธานของการค้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านชานรงค์ทวีสาลค่ะน้อยโรมค่ะแล้วเรามปจะถึงนะคะท่านนายหมูแดง่าคาก1ลักข์ละ130บาทสำรับตลาดโคกไป1ลักข์ละ2ะไก่ไก่น้อย1ข้าวราคา1ลักข์ละ100บาท 我靠！现在一天，晚上每晚，现在晚上每晚，我每晚。 ที่พี่น้องที่มาในวลกศิลป์ที่ในโลกผูท่านครับในโลกนี้มีความดีนครับเอรุ้สุดเกี่ยนยิ่งที่ได้ได้มาเกิดโตินการนะครับการนี้